เคยสงสัยไหมว่าทำไมขงเบ้งถึงเก่งกาจนัก หลายคนมองว่าเขาฉลาดเป็นกรด แต่ผมว่าเคล็ดลับคือการรู้จักใช้คนเก่งต่างหาก ลองนึกภาพตอนเล่าปี่บุกยึดเสฉวนนะ ขงเบ้งไม่ได้ลงมือทำเองทุกอย่าง เขาเลือกใช้จูล่งไปรบอย่างเด็ดขาด จูล่งก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ฝ่าทัพโจโฉช่วยอาเต้ามาได้อย่างปลอดภัย ท่านจูล่งกล้าหาญยิ่งนัก เล่าปี่เคยเอ่ยชม แล้วดูตอนศึกผาแดงสิ ขงเบ้งรู้ว่าโจโฉเก่งเรื่องทหารราบ แต่ไม่ถนัดเรื่องรบทางน้ำ เขาก็ไปชวนจิวยี่มาร่วมมือ ทั้งๆที่รู้ว่าจิวยี่ฉลาด และอาจเป็นภัยต่อเล่าปี่ในอนาคต แต่ขงเบ้งก็ยังกล้าเสี่ยง เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ข้าต้องละทิ้งความกังวลส่วนตัว ขงเบ้งเคยกล่าวไว้ เห็นไหมครับว่า ขงเบ้งไม่ได้เก่งแค่คิดแผน แต่เขามองคนออก รู้ว่าใครถนัดอะไร แล้วมอบหมายงานให้เหมาะสม ทำให้คนเหล่านั้นได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ นี่แหละครับ คือสุดยอดกลยุทธ์การใช้คนของขงเบ้ง ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์